กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ กลุ่มใบเตยค่ะ มีสมาชิกดังนี้ 1. นายพานุพงษ์เชียนโคกขวด 2. นางสาวปิยดาเล่าสันเทีย และ 3. นางสาวสาลินีเรือนเรืองค่ะ
กลุ่มของพวกเรานะครับจะมากล่าวถึงบทความเรื่องกลโกงของเหล่าแฮกเกอร์นะครับ ในส่วนของเค้าโครงเรื่องนะครับ ลำดับแรกก็จะเป็นบทนำที่จะกล่าวถึงภาพรวมในส่วนต่างๆของเนื้อหานะครับ ในส่วนต่อไปก็จะกล่าวถึงความหมายของแฮกเกอร์และซอฟต์แวร์ที่แฮกเกอร์ใช้ในการทำงานนะครับ
ค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นกฎหมายนะคะที่จะเอาผิดต่อแฮกเกอร์ที่กระทำความผิดค่ะ ก็เป็นรูปแบบทั้ง 6 รูปแบบนะคะที่พบกันบ่อยๆ และจะเป็นประเภทของแฮกเกอร์นะคะอาชญากรอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ค่ะ และจะเป็นวิธีที่เหล่าแฮกเกอร์นะคะที่ใช้โกงนะคะ และเป็นวิธีป้องกันค่ะ ในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นของบทสรุปค่ะ
ค่ะสำหรับในส่วนของเนื้อหานะคะ ก็ได้ประมาณ 9 หน้าค่ะ ส่วนบรรณานุกรมนะคะ อ้างอิงไปทั้งหมด 11 เล่มค่ะ แล้วก็บางส่วนก็มาจากอินเทอร์เน็ตค่ะ
ค่ะกลุ่มของดิฉันขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ